ชีวิตในต่างแดน ณ ประเทศญี่ปุ่น EP 9 สวัสดีครับ ผมชื่อม่อน บ้านอยู่หนองบัวลำภู ปัจจุบันเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้อง FC ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาอัดช่องฟรีซมาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ หลังจากไปซื้อเครื่องปรุงไปซื้อข้าวมาแล้วก็แวะเอาของไว้จักรยานซะก่อน แล้วก็นั่งรถไฟต่อมาอีกนะครับผม มาซื้อพวกวัตถุดิบนะครับผม เป็นหมูเป็นเห็ดเป็ดไก่หมู่นี้แหละนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าของแต่ละอย่างสิเบิดเท่าใด แล้วก็ได้อิหยังแหน่นะครับผม แล้วก็ซื้อแนวกินแต่ละเดือนสิเบิดประมาณเท่าใดนะครับผม อันนี้ซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้ซื่อๆนะครับผม แต่ปกติแล้วเวลาไปซื้อของแต่ละอาทิตย์ ไปซื้อพวกผักซื้ออิหยังซี้ เวลาเห็นอิหยังถูกๆก็พากันซื้อมาไว้ได้กินคือกันนะครับผม อันนี้ไปซื้อมาแช่ช่องฟรีซไว้นะครับผม ในเดือนหนึ่งอย่าให้มันขาดตู้เย็นครับผม ประเภทแนวกิน ถ้าช่วงพายุเข้าฝนตกอิหยังซั้นจั่งซี้ บ่มีเวลา ถ้าเมาค้างจั่งซี้นะครับผม มันไปซื้อของบ่ได้ก็จะได้เอาสมเราซื้อมาอัดฟรีซไว้ออกมาเฮ็ดกินเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในการย่างไปครับผม ฮอดสถานีแล้วก็ย่างต่อไปอีกนะครับผม พี่น้อง FC ครับ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอาดนะครับผมเนี่ย บ่มีถังขยะหน้าบ้านเด้นะครับผมนี่ เขาจะมีเป็นจุดเป็นจุดแต่ละหม่องให้ถิ่มนะครับผม แต่ละซอยแต่ละซอยจั่งซี้นะครับผม บอกเลยว่าบ้านเขาโคตรสะอาดเลย แปนหูแปนตาดีขนาดนะครับผมนี่ แล้วก็การข้ามถนนหนทางนะ โอ้ ญี่ปุ่นโคตรปลอดภัยเลยนะครับผม อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับผม บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับผม เกี่ยวกับพวกการข้ามถนนหนทางซี้นะ สะดวกสบายดีนะครับผม มีสัญญาณไฟให้ข้ามแบบชัดเจนนะครับผม บ่ว่าสิอยู่ในเมือง บ่ว่าสิอยู่ตามบ้านนอก ตามชนบทนะครับผม ก็ถือว่าควบคุมดีอยู่นะครับผม อันนี้ก็ยอมรับ แต่ว่าสิ่งที่มันขี้ร้ายคือว่าค่าเงินซุมื้อนี้มันบ่เป็นใจสำหรับคนเราที่มาเฮ็ดงานหาเงินเนาะ <laughs> นะครับผม เว้าแล้วก็มาโยงใส่แต่เรื่องเรตเงินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโครงไก่นะครับผม ช่วงนี้งานบ่มีโอ กินโครงไปซะก่อนนะครับผม โครงละ 100 เยนครับ คิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ 20 กว่าบาทนี่แหละ เพราะว่าเรตเงินซุมื้อนี้มันก็อยู่ประมาณ 21 บาท แล้วก็น่องไก่ก็ 500 กว่าเยน ก็สิประมาณ 100 กว่าบาทนะครับผม คิดเงินบ้านเราก็น่องไก่ก็สิประมาณโลหนึ่งนี่แหละนะครับผม นี่เป็นแพ็คเป็นแพ็ค อันนี้สิเป็นหมูสไลด์ หมูสไลด์ก็สิประมาณ 7-8 ขีด ก็ประมาณ 1,000 กว่าเยนนะครับผม คิดเงินบ้านเราประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผม ของก็ค่อนข้างที่สิแพงนะครับผม เพราะว่าญี่ปุ่นส่วนมากซื้อของกิน มันจะซื้อตามห้างตามซูเปอร์นะครับผม มันบ่ได้ซื้อตามตลาดหรืออิหยังบ้านเราจั่งซี้นะครับผม แต่ถ้าเปรียบเทียบใส่กับบ้านเรา ถ้าเราไปซื้อของตาม <coughs> บิ๊กซี ตามโลตัส ตามห้าง มันก็แพงคือกันนะครับผม ถ้าของตามห้าง ถ้าเราไปซื้อของตามพวกตลาดนัด ตามพวกตามเขียงนงเขียงเนื้อจั่งซี้ มันก็ค่อนข้างที่ถูกกว่านะครับผม บางทีตามซูเปอร์ตามห้างก็ถูกกว่าตามร้านก็มีคือกันนะครับผม ส่วนข้าวปั้นก้อนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 100 กว่าเยน 110 กว่าเยนนี่แหละนะครับผม คิดว่าประมาณ 25 บาท 30 บาท ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ซื้อของก็ซื้อบ่หลายดอกนะครับผม อันนี้ซื้อไปอัดฟรีซไว้ไปตุนไว้ซื่อๆนะครับผม กันตาย กันมื้อใดเมาค้างคักๆ แล้วไปซื้อของบ่ได้หั้นนะนะครับผม ก็ได้ออกมาเฮ็ดกินโลดนะครับผม <laughs> <laughs> แล้วก็ช่วงนี้หนาวนะครับผม ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่สิหนาวแล้วนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ผมถ่ายคลิป มื้อนี้ก็มื้อตัดคลิปตอนนี้ก็มื้อนี้วันที่ 22 ก็อุณหภูมิประมาณ 10 กว่าองศานะครับผม ค่อนข้างที่สิเย็นละ แล้วก็สำหรับผู้ที่กำลังสิเข้ามานะครับผม ก็เตรียมยาเตรียมโยงมานำแหน่นะครับผม ยาแก้ไข้แก้หวัด เพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นอากาศมันเย็นแล้ว มันเพิ่งมาร้อนเย็นมื้อวานมื้อก่อนนี่นะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 13 12 13 องศานะครับผม ยามมื้อเช้าก็ได้เนาะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 15 16 องศานะครับผม ค่อนข้างที่สิเย็นแน่นะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะเป็นไข้เป็นหนาวก็ได้ เอายา เอายา พวกยาทิฟฟงทิฟฟี่มานำ ยาแก้ไข้แก้หวัดอิหยังหมู่นี้นะครับผม แล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าบ่ต้องเอามาหลาย มาซื้อเอาอยู่พี้นะครับผม อยู่พี้ราคาก็บ่แพงดอกนะครับผม เอา นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วสำหรับซื้อแนวกินมื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็เบิดอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเยนนะครับผมนะ <laughs> 4,000 กว่าเยน ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณเท่าใดนี่ 900 บ่ 800-900 นี่แหละนะครับผม นี่เป็นร้านอุปกรณ์ตกเบ็ดนี่นะครับผมนี่ ประมาณ 931 บาทนะครับผม คิดเป็นเงินบ้านเรานะซื้อแนวกินนะครับผม อันนี้ซื้อไปอัดช่องฟรีซไว้ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับผม เอาไว้กันตายยามบ่มีเวลาออกไปซื้อนะครับผม แล้วก็จั่งใดก็คอยติดตามกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง FC เบิ่งในการซื้อสิ่งซื้อของแต่ละดงแต่ละเดือนนะครับผม แล้วรอติดตามกันคลิปหน้าครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆ ครับ